สวัสดีครับ พบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มครับ วันนี้เสียงดังแต๊ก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  หน้าแล้งลมชิวครับ นี่ <laughs> มันแห้งครับ บ่อน้อยแห้ง กะล่องน้ำนามันไหลลงครับ นะครับ แล้วเป็นกะล่องนะครับ เป็นหล่องเล็กๆ ครับ หนองเล็กๆ นู่นครับ ก็เลยเอาสูบมาตั้งนะครับ สูบออก เผื่อจะมีปลากระดีนะครับ ปลากระดีปลาหมอ <laughs> น่าจะมีอยู่ เพราะว่าปลากระดีปลาหมอผุด ออกมาผุดรับรับอยู่ แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนช่วงที่น้ำยังมีอยู่แล้วก็นายังข้าวยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ก็จะมีปลานะครับ มีลูกคอกนะครับ ปลาลูกคอกก็ออกลูกในนานี่แหละ หลายคอกอยู่ แล้วทีนี้น้ำมันลด แต่มันมีช่องออกตรงนู้นนะครับ ช่องน้ำออกตรงนู้น แต่ตอนนั้นก็ดักไซครับ แม่ก็เอาไซมาดัก ตอนที่ปล่อยน้ำออก แต่ก็ไม่ได้ปลาตัวโตนะครับ ได้แต่ปลาเล็กปลาน้อย แต่สิ่งที่กลัวคือ อาจจะอย่างว่าแหละครับ อยู่อย่างนี้เลยครับ โล่งๆ อาจจะมีคนมาเหวี่ยงบงเหวี่ยงเบ็ดอะไร ตรงนั้นก็ได้นะครับ ก็เลยคาใจครับ สูบดูดีกว่า มันจะแห้งแล้วด้วยครับ นกก็ลงมากิน นี่ตั้งสูบไม่น่าจะเกิน 20 นาที <laughs> โอ้ แต่มีน้ำกระเพื่อมแรงอยู่นะครับ นู่นนู่นหน้าสูบ น้ำไหววุบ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 เลย หรือว่าน้ำสูบไม่รู้ ตอนนี้รอคนมาจับครับ ตั้งสูบไปแล้ว นี่ครับ น้ำก็ แต่ปลาหมอปลากระดีมีแน่นะครับ ได้ทอดแน่นอน นี่ยังไม่ได้สางป่าด้วย โอเค เดี๋ยวต้องรอคนมาลง คนลงจับนะครับ ผมก็เป็นแผนกติดเครื่องสูบให้เขาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันอีก EP หนึ่งนะครับ ตอนน้ำแห้งแล้ว แล้วก็สางป่าแล้ว จะมีปลาหรือเปล่า อาจจะมีตัวใหญ่ก็ได้นะครับ เจ้าหนอง เจ้าหนอง <laughs> โอเคครับ